พอเถอะโยม ใครสั่งให้โยมมากลั่นแกล้งอาตมาเลย ไม่ต้องกลัวแล้ว อาตมามาอยู่ที่นี่แล้ว สิ้นเสียงของหลวงปู่แหวนเท่านั้น อยู่ดีๆ ร่างศพผีตนนั้นก็ร้องไห้ออกมา ก่อนที่จะถูกอาคมของตากำเล่นงาน และร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หลวงปู่แหวนที่เห็นผีที่อยู่ตรงหน้ากำลังทุกข์ทรมาน ด้วยความที่มีจิตใจเมตตาจึงได้หยิบด้ามกดขึ้นมาก่อนที่จะเคาะไปที่หัวของผีตนนั้นเบาๆสามที ฤทธิ์เยอะจริงนะมึง มันคิดว่ามันเป็นใคร นี่หมู่บ้านของกู กลับไปอยู่ในที่ของโยมเถอะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว สิ้นเสียงของหลวงปู่ ร่างนั้นก็สลายหายไป แสงแดดสีทองของเช้าวันใหม่ สาดส่องมาให้ความอบอุ่น พระสงฆ์กับเณรน้อยออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน แต่ในเช้าอันสดใส ในหมู่บ้านกลับไม่มีใครออกมาใส่บาตรแม้แต่คนเดียว เมื่อหลวงปู่กับเณรใกล้จะเดินออกจากหมู่บ้าน ก็ได้มีตาอ่อนที่เดินออกมาจากป่าข้างทาง ทำท่าหลับๆล่อๆ แต่ในมือถือชามข้าวที่ใส่ข้าวมาเต็มชาม พร้อมกับถุงแกงอีกสองถุง นมัสการหลวงพ่อ ขอโทษแทนชาวบ้านด้วยนะหลวงพ่อที่ไม่มีใครกล้าออกมาใส่บาตรเลย อย่าได้ถือโทษโกรธชาวบ้านเลยนะหลวงพ่อฮ่าย หมู่บ้านนี้เหมือนถูกสาปไปแล้ว มันเป็นกฎของหมู่บ้านที่ชาวบ้านแห่งนี้จะต้องนับถือหากล่อมพญาปอบแต่เพียงผู้เดียวที่ถือตนเป็นดังผู้ยิ่งใหญ่ใช้อวิชชาอาคมที่มีกดขี่ชาวบ้านที่ไร้ที่พึ่งทางจิตใจ ไม่ต้องกลัวกันอีกต่อไปแล้วนะโยม อาตมามาอยู่ที่นี่แล้ว หลวงปู่แหวนได้พูดขึ้นสั้นๆก่อนที่จะเดินกลับไปยังจุดปักกฎกรรมฐาน เวลาผ่านไป จนกลายเป็นเวลาของรัตติกาลตาอ่อนผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งและใจบุญสุนทานด้วยความที่อากาศค่อนข้างหนาวตาอ่อนได้ห่อผ้าห่มมาเต็มห่อโดยที่ตั้งใจจะนำไปถวายให้กับพระและเณร แต่ระหว่างทาง จู่ๆตากำที่ซุ่มรออยู่แล้วก็เผยตัวออกมาจากพุ่มไม้
ไอ้อ่อน ทั้งหมู่บ้านก็มีแต่มึงนี่ละที่กล้าเหยียบหัวกู มึงแอบใส่บาตรไอ้พระธุดงค์นั่น แล้วยังจะเอาผ้าห่มไปให้มันอีกมึงมันต้องตายแบบทุกข์ทรมาน
พอพูดจบ ตากำโคตรปอบหากองที่ชาวบ้านล่ำลือก็ได้ก้มลงไปหยิบดินขึ้นมากำมือหนึ่งก่อนที่จะเคลื่องออกไปสุดแรง ทันใดนั้นเศษฝุ่นที่ปลิวว่อนก็กลายเป็นฝูงต่อยักษ์นับร้อยตัว ฝูงต่อยักษ์ได้บินตรงเข้าไปหาตาอ่อนตามคำสั่งของตากำ ฝูงต่อยักษ์ยังไม่ทันที่จะบินมาถึงร่างของตาอ่อนจู่ๆฝูงต่อพวกนั้นก็ถูกไหม้ไปด้วยเปลวไฟทำให้ฝูงต่อยักษ์กับเหล็กในอันใหญ่ราวกับหนามไผ่มอดไหม้กลายเป็นเพียงฝุ่นผงดังเดิม พอเถอะโยม หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้ว แค่โยมอ่อนใส่บาตรให้อาตมา และจะนำผ้าห่มมาถวาย แค่นี้ถึงกับจะต้องขาแกงกันเลยเลย หลวงปู่แหวนที่ออกมาช่วยตาอ่อนได้ทันเวลา ได้พูดขึ้น
ท่านเงียบไปเลย ชาวบ้านที่หมู่บ้านแห่งนี้ ควรกราบไหว้ข้าไม่ใช่พระสงฆ์องค์เจ้าที่ไหนก็ไม่รู้ ท่านมาก็ดีแล้ว งั้นจงตายไปพร้อมกับไอ้คนที่ไม่เห็นหัวข้าคนนี้ก็แล้วกัน
ตากำที่เป็นถึงโคตรปอบหากล้อง และยังมีวิชาอาคมที่อยู่เหนืออำนาจผีทุกตัว ได้ยกมือขึ้นบริกรรมคาถา ไม่นานก็ได้เผยร่างของฝูงผีที่เดินออกมาตามชายป่า ผีบางตัวก็มีแต่ตัวไม่มีหัว บางตัวก็ร่างกายเน่าเละ กลิ่นเหม็นโชยมาแต่ไกลคล้ายกับเพิ่งออก